ออกจากดูโฮมโคราชครับ ออกจากดูโฮมโคราช กลับบ้าน ตอนมาไม่ได้ถ่าย ถ่ายตอนกลับ นะ ตอนมาไม่ได้ถ่ายถ่ายตอนกลับ ดูโฮม ครบถูกดีที่ดูโฮม บางทีก็เบื่อถ่าย ช่วงวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดครับวันสิ้นปีสองพันห้าร้อยสามสิบสามปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก สองพันห้าร้อยหกสิบหกปีสองพันยี่สิบสาม นะครับ วัน ไหนๆเขาก็มาเที่ยวจับจ่ายใช้สอยซื้อข้าวซื้อของตกแต่งบ้าน เรา มันงบน้อยไม่มีตังค์ ซื้อน้อย นะครับ นี่ทาง กลับบ้าน บ้านโคราช เอ้ย ว่างถนนโล่ง วันที่สามสิบเอ็ด ธันวาคม วันสิ้นปี ที่ ตายแล้ว โอ้ย